สวัสดีครับ เนื้อหาจากในตอนที่แล้วครับ คงพอทำให้เรานั้นเข้าใจจิตใจตัวเองมากขึ้นใช่ไหมครับ ว่าทำไมเรานั้นถึงรู้สึกเหนื่อยล้า จนไม่อยากจะทำอะไรซะเหลือเกิน และการปลุกใจตัวเองให้ต้องลุกขึ้นสู้อยู่ตลอดเวลา ยิ่งเป็นตัวการที่ทำให้เรานั้นรู้สึกเหนื่อยล้ามากยิ่งขึ้น เพราะร่างกายของเรานั้นไม่ใช่เครื่องจักรครับที่จะสามารถทำงานได้อย่าง 24 ชั่วโมงโดยที่ไม่มีหยุดพัก ซึ่งจิตใจของเราเองนั้นก็เช่นกันครับ เมื่อถึงคราวอ่อนล้าก็ควรให้มันนั้นได้หยุดพักซะบ้าง เรานั้นไม่จำเป็นต้องปลุกใจให้ลุกขึ้นสู้อยู่ตลอดเวลา แล้วก็ในวันนี้ครับ เรื่องราวของตอนที่ 2 ก็จะมาบอกให้คุณเข้าใจครับ ว่าคนที่ติดอยู่ในวังวนนั้นจะไม่ทันสังเกตถึงความรู้สึกที่ไม่ปรุงแต่ง ซึ่งเนื้อหาทั้งหมดของในวันนี้นั้นจะเป็นยังไง ก็ขอเชิญทุกท่านนั้นรับฟังกันได้เลยครับ ตอนที่ 2 คนที่ติดอยู่ในวังวนจะไม่ทันสังเกตความรู้สึกที่ไม่ปรุงแต่ง เมื่อใจคุณครับอ่อนล้าสะสมไปเรื่อยๆ ก็จะไม่อยากทำอะไรเลย มันสุดจะทนแล้วอยากโยนทุกอย่างทิ้งไป คนที่ติดอยู่ในวังวนความรู้สึกแบบนี้ครับ และถอนตัวออกมาไม่ได้สักที เป็นไปได้ว่าเขานั้นไม่รับรู้ความรู้สึกของตัวเองครับ เพราะคนที่ติดอยู่ในวังวนของความคิดจะไม่มีสติรู้ตัว แต่คุณอาจจะคิดว่ามันไม่ใช่สักหน่อย นี่มันทรมานจนทนไม่ไหวแล้ว อยากจะทำอะไรสักอย่างกับความรู้สึกแบบนี้ต่างหาก แต่ช้าก่อนครับ สมมุตินะครับว่าคุณนั้นกัดแอปเปิลครับ คุณรู้สึกหรือเปล่าครับว่าแอปเปิลลูกนี้นั้นรสชาติเป็นยังไง มันหวานหรือเปล่าครับ นี่แหละครับคือความสุขสดชื่นแบบไม่ปรุงแต่งเมื่อได้รับรู้รสชาติ ขณะที่ริมรสอร่อยก็รับรู้ว่า โอ้ยมีความสุขจังเลย นี่แหละครับคือความสุขที่ไม่ปรุงแต่งครับ พูดอีกอย่างหนึ่งก็คือความรู้สึกในช่วงขณะนี้ณตอนนี้คุณเคยหันมาใส่ใจตัวเองและริมรสหรือสัมผัสความรู้สึกเช่นนี้มาหรือเปล่าครับ ไม่อยากทำอะไรเลยสุดจะทนแล้ว อยากจะโยนทุกอย่างทิ้งไปให้หมด ถ้าคุณติดอยู่ในวังวนของความคิดแบบนี้ครับ ในหัวของคุณนั้นย่อมผุดความคิดแง่ลบมากมายไม่หยุดหย่อนออกมาแน่นอนครับ และเมื่อคุณนั้นติดอยู่ในอารมณ์ความรู้สึกแง่ลบครับ คุณคงไม่รับรู้ความรู้สึกณตอนนี้ ที่กำลังเกิดบางอย่างขึ้นกับคุณ เพราะคุณนั้นกำลังจมอยู่ในวังวนความคิดนั่นเองครับ ลองสังเกตดูนะครับว่าคุณนั้นกำลังต้อนตัวเองให้จนมุมอยู่หรือเปล่า ใจและร่างกายนั้นมีความสัมพันธ์กันอย่างแนบแน่นครับ ไม่ใช่แค่ความคิดและการจินตนาการเท่านั้นนะครับ ไม่ว่าเสียง ลมหายใจ ประสาทสัมผัสทั้ง 5 หรือแม้แต่ท่าทางที่ติดตัวมา ก็มีความสัมพันธ์เป็นหนึ่งเดียวกันครับ ยกตัวอย่างนะครับ เมื่อคุณนั้นทำท่าทางต่างกันครับ อารมณ์ความรู้สึกนั้นก็จะแตกต่างกัน ให้ลองทดสอบแบบนี้ครับ ให้คุณนั้นนั่งลงครับ แล้วก็ผ่อนไหล่ทำตัวตามสบาย จากนั้นครับก็ปล่อยให้คอตก แล้วก็ถอนหายใจแบบหมดเรี่ยวแรง เฮ้อ ทำแล้วรู้สึกถึงตัวเองตอนนี้ได้ชัดเจนขึ้นใช่ไหมครับ และให้คุณนั้นคงท่านี้ต่อไปนะครับ แล้วก็ดูว่ารู้สึกยังไง ในหัวของคุณนั้นไม่ได้คิดอะไรในแง่ลบ แต่ที่คุณถอนหายใจเป็นเพราะทำท่านี้เท่านั้นเอง และลองตามความรู้สึกของเราในขณะที่อยู่ในท่านี้ เป็นยังไงกันบ้างครับ แค่ทำท่านี้ครับ ก็รู้สึกลบและก็ท้อแท้แล้วใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นนะครับ ให้อยู่ในท่านี้ครับ และความรู้สึกนี้เอาไว้ก่อน แล้วก็พูดว่า เอาละต้องรีบทำงานต้องรีบลงมือแล้ว พอสั่งตัวเองว่าต้องทำครับขณะที่ไม่มีใจจะทำอะไรคุณรู้สึกยังไงครับคุณรู้สึกใช่ไหมครับว่าถ้าพร่ำบอกคำเหล่านี้กับตัวเองตอนที่ใจอ่อนล้าสะสมอยู่ก็ทำให้หมดแรงแล้ว นี่อาจเป็นสภาวะที่คุณเผชิญอยู่ในตอนนี้ครับและถ้าเป็นเช่นนั้นครับในเวลาแบบนี้จะต้องบอกตัวเองยังไงดีถึงจะปลุกใจให้กลับมารู้สึกดีขึ้นอีกครั้งเอาล่ะครับถ้าเป็นคำพูดนี้แหละครับ เอ้ยเหนื่อยจังแต่งั้นวันนี้อยู่เฉยๆดีกว่า นี่คือสภาพร่างกายกับสิ่งที่พูดสอดคล้องกันครับเพียงเท่านี้ครับก็รู้สึกสบายเบาขึ้นแล้วใช่ไหมครับในช่วงขณะนั้นครับร่างกายนั้นจะรู้สึกผ่อนคลายไปด้วยจึงเห็นได้ว่าความแตกต่างแม้เพียงน้อยนิดครับก็ก่อให้เกิดความรู้สึกที่แตกต่างกันอย่างสิ้นเชิงตอนนี้ครับคุณคงรู้สึกว่าเรื่องแบบนี้ยุ่งยากแต่ยิ่งรู้สึกยุ่งยากครับก็ยิ่งต้องมีสติรับรู้สิ่งที่เป็นอยู่ในตอนนี้ เวลาที่ให้ใครทำอะไรให้ครับเป็นเวลาที่ทรมานครับคนมากมายนั้นอยากให้คนอื่นยอมรับมันเหมือนกับหากไม่ได้รับการตอบสนองจากอีกฝ่ายก็จะไม่ได้ความรักหรือความพึงพอใจถ้าอย่างนั้นครับเมื่อคุณยิ่งรู้สึกว่าอยากให้ใครทำอะไรให้คุณจะรู้สึกยังไงนะ อยากให้เขารักอยากให้เขายอมรับอยากให้เขาเข้าใจให้เขาทำสิ่งนั้นสิ่งนี้ให้ และที่คุณนั้นทนทุกข์ทรมานอยู่นี้ครับเป็นเพราะคุณนั้นเอาคนอื่นเป็นศูนย์กลางนั่นเองครับเพราะเป็นแบบนี้ครับใจคุณนั้นก็จะจดจ่ออยู่ที่ไหนล่ะครับใช่แล้วครับอยู่ที่อีกฝ่ายยังไงล่ะครับคุณนั้นกำลังเรียกร้องให้อีกฝ่ายทำให้ตัวเองสมใจซึ่งในวิชาจิตวิทยาแบบเอาตัวเองเป็นศูนย์กลางนั้นจะเรียกว่าจิตสำนึกแบบเอาผู้อื่นเป็นศูนย์กลางครับการเอาผู้อื่นเป็นศูนย์กลางคือการดำรงชีวิตอยู่โดยมีใจจดจ่ออยู่กับอีกฝ่ายครับและเรียกร้องให้เขานั้นทำตามที่ตนเองปรารถนาคอยสังเกตสีหน้าและปฏิกิริยาตอบสนองและกำหนดท่าทีหรือพฤติกรรมของคนไปตามคำพูดและการกระทำของเขา ถ้าเรามองสิ่งที่อยู่รอบตัวหรือสังคมรอบข้างด้วยมุมมองแบบเอาผู้อื่นเป็นศูนย์กลางเรานั้นจะเห็นสิ่งต่างๆเป็นยังไงเดินอยู่ในเมืองทุกคนเดินไปเดินมาหน้าตาดูอารมณ์ไม่ดีพอไหลชนกันตอนเดินสวนก็จ้องเหมือนจะกินเลือดกินเนื้อจะข้ามถนนคนนั้นก็ขับรถซิ่งจนหน้าหวาดเสียวขึ้นรถไฟวัยรุ่นเกเรก็วางก้ามยื่นขาออกมาไปบริษัทก็โดนเจ้านายโวยวายสั่งให้เพิ่มผลงานกลับบ้านไปก็ถูกคนในบ้านมองด้วยสายตาเย็นชา ถ้าคุณมีมุมมองแบบนี้ครับ คุณนั้นก็คงอารมณ์หม่นมัวเศร้าซึมอย่างบอกไม่ถูกเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับถ้ามองแบบเปรียบเทียบตัวเรากับผู้คนในสังคมก็จะรู้สึกว่าตัวเรานั้นเล็กเท่ามดครับใจคงห่อเหี่ยวลงไปเรื่อยๆยิ่งกว่านั้นนะครับถ้าใจนั้นมัวแต่ไปหมกมุ่นกับสิ่งที่อยู่รอบตัวอารมณ์ความรู้สึกของเรานั้นก็จะไม่อยู่กับเนื้อกับตัวครับแน่นอนครับว่าพอหวนกลับมามองตัวเองก็จะรู้สึกตัวว่าเรานั้นกำลังไม่สบายใจกระวนกระวายโมโหสิ้นหวังหรือยอมแพ้ แต่อย่างที่ผมได้กล่าวเอาไว้ก่อนหน้านี้แล้วครับว่านั่นไม่ใช่ความรู้สึกที่ยังไม่ปรุงแต่ง หากเป็นผลรวมของความรู้สึกมากมายในอดีตทั้งไม่สบายใจกระวนกระวายโมโหสิ้นหวังหรือยอมแพ้ต่อหลายสิ่งที่เคยเกิดขึ้นเมื่อก่อนหน้านี้เมื่อก่อนหน้านั้นเมื่อตอนนั้นเมื่อวันนั้นเมื่อกี้เมื่อวานเมื่อ1เดือนก่อนเมื่อครึ่งเดือนก่อนหรือเมื่อ1ปีก่อนสิ่งสำคัญคือชีวิตของคุณณตอนนี้ครับสิ่งสำคัญสำหรับคุณคืออารมณ์ความรู้สึกที่ไม่ปรุงแต่งซึ่งเกิดขึ้นอยู่ณตอนนี้เรานั้นรู้สึกยังไงอารมณ์นั้นเป็นยังไงขณะนี้มีความสำคัญเช่นนี้ครับ เมื่อสนใจเรื่องภายนอกก็จะละเลยเรื่องของตัวเอง สิ่งสำคัญสำหรับคุณไม่ใช่คนอื่นครับ เมื่อเป็นเรื่องชีวิตจิตใจเรา สิ่งสำคัญจึงเป็นเรื่องภายในตัวเราเอง ว่าตอนนี้เราคิดอย่างไร เราพูดอะไรไป เรานั้นประพฤติตนยังไง เนื้อหาในตอนนี้ครับ ผมขอมอบให้แด่คุณ ซึ่งแท้จริงแล้วกลัวการเปลี่ยนแปลง เวลาที่คุณรู้สึกว่าไม่มีใจจะทำอะไรทั้งนั้น แบบสุดจะทนแล้วครับ แสดงว่าคุณนั้นมีตัวการของปัญหารออยู่ เมื่อมาขอคำปรึกษาบางคนนั้นก็รู้สึกไปก่อนว่า ถึงจะเคาะประตูยังไงก็ไม่มีทีท่าว่าจะเปิดประตูให้เลยนะ ซึ่งเหมือนกับการยืนกรานว่าถึงจะไปปรึกษาใคร ยังไงยังไงก็คงไม่มีใครในโลกนี้ช่วยเราให้หลุดพ้นจากตรงนี้ได้หรอก ถ้าคุณเป็นหนึ่งคนในเหล่านี้ครับ สิ่งที่คุณคิดอยู่ในใจจะแสดงออกมาเป็นท่าที หรือบรรยากาศจนอีกฝ่ายนั้นรับรู้ได้ แน่นอนครับว่าคุณนั้นควรจะบอกว่า ไม่ใช่สักหน่อย เราอยากจะทำอะไรสักอย่างกับสถานการณ์ตอนนี้ต่างหาก แต่ในขณะเดียวกันนั้นก็รู้สึกทำนองนี้ไม่ใช่หรือครับว่า ถึงจะดิ้นรนยังไงก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงสภาพที่เป็นอยู่ตอนนี้ได้หรอก และก็ยังคิดอีกว่ายังไงก็เปลี่ยนอะไรไม่ได้หรอก ไม่มีใครช่วยเราได้ทั้งนั้น ความคิดเช่นนั้นครับเหมือนจะสะท้อนให้อีกฝ่ายเห็นว่าคุณนั้นกำลังปฏิเสธคนอื่น ในความเป็นจริงแล้วครับ คนส่วนใหญ่ที่มีลักษณะเช่นนี้ครับ เชื่อฟังหัวว่าไม่มีทางดีขึ้นแน่ เลยไม่ใส่ใจฟังสิ่งที่ผู้อื่นแนะนำแต่โดยดี ถ้าอย่างนั้นครับ เพราะอะไรคุณถึงดื้อดึงขนาดนั้นล่ะ มีเหตุผลสำคัญครับที่ทำให้คุณนั้นดึงดันจะเป็นอยู่อย่างนี้ต่อไป หรือพูดง่ายๆก็คือ คุณคิดว่าไม่อยากให้เกิดความเปลี่ยนแปลงจนถึงขั้นที่คุณมีท่าทีปฏิเสธผู้อื่นโดยไม่รู้ตัว ซึ่งแน่นอนว่านี่เป็นโลกที่คุณไม่รู้สึกเท่าทันครับ แม้แต่การมีชีวิตอยู่ก็ยังรู้สึกยุ่งยากไปหมด ผมเคยลองถามคนที่รู้สึกเช่นนี้ดูว่า ถ้ารู้สึกสดใสอยากจะทำอะไรบ้าง พอถามแบบนี้ครับ เกือบทุกคนนั้นก็จะตอบกลับมาว่า ก็จะใช้ชีวิตกับเพื่อนที่รู้ใจให้สนุก จะใช้ชีวิตให้สนุกทุกวัน ห้อมล้อมไปด้วยคนสนิท ทุ่มเทกับงานที่มีคุณค่า ได้รับการเชื่อถือจากทุกคนในที่ทำงาน จะหางานที่ชอบให้เจอและทำงานอย่างสนุกสนานมีชีวิตชีวา เป็นยังไงบ้างครับ นี่หมายความว่าส่วนใหญ่ตอบเหมือนเป็นคำตอบตายตัวว่า ถ้ารู้สึกดีขึ้นก็จะทำอะไรอะไรอย่างร่าเริงสดใส สนุกสนานมีชีวิตชีวาด้วยใบหน้ายิ้มแย้ม แต่ถึงที่สุดแล้วครับ นั่นก็เป็นเพียงแค่การสมมุติว่าถ้ารู้สึกดีขึ้น ถ้าคิดว่าตอนนี้ไม่ได้เป็นเช่นนั้น ก็เลยทำอะไรอะไรอย่างร่าเริงสดใส สนุกสนานมีชีวิตชีวา ด้วยใบหน้ายิ้มแย้มไม่ได้ แน่นอนครับว่าขณะที่กำลังเศร้าหมอง ก็คงไม่มีทางจะทำอะไรอย่างร่าเริงสดใสเช่นนั้นได้ แต่คุณยังคิดว่าถ้ารู้สึกดีขึ้นแล้วต้องทำอะไรอะไรอย่างร่าเริงสดใส สนุกสนานมีชีวิตชีวาด้วยใบหน้ายิ้มแย้มราวกับเป็นคติประจำใจ ถ้าหากรู้สึกดีขึ้น คือการทำอะไรอะไรอย่างร่าเริงสดใส สนุกสนานด้วยใบหน้ายิ้มแย้มแล้วล่ะก็ ตอนนี้คุณก็คงอยากจะเถียงขึ้นมาใช่ไหมครับว่า จะให้ทำงานอย่างกระฉับกระเฉงร่าเริงสนุกสนานขนาดนั้นน่ะมันทำไม่ได้หรอก แต่ถ้ารู้สึกดีขึ้น ก็ต้องทำอย่างนั้นให้ได้ ตอนนี้คุณคงรู้สึกว่านี่เป็นอุปสรรคที่ยากจะเอาชนะใช่ไหมครับ เหมือนกำลังพูดในสิ่งที่ขัดแย้งกันเองว่า เพราะตอนนี้ยังว่ายน้ำไม่เป็น ถ้าว่ายน้ำเป็นก็จะฝึกว่ายน้ำน่ะ ขนาดจะลงน้ำยังไม่กล้า ถ้ารู้สึกดีขึ้นต้องว่ายน้ำฉิวให้ได้ แค่คิดก็กลัวแล้ว เลยตัดสินใจโดยใช้วิจารณญาณแบบผิดๆว่า ถ้าอย่างนั้นว่ายน้ำไม่เป็นแบบนี้ก็ยังน่ากลัวน้อยกว่า หรือพูดอีกอย่างหนึ่งก็คือกลัวความเปลี่ยนแปลง ซึ่งเป็นเหตุผลประการสำคัญที่สุดครับ ที่ทำให้ปฏิเสธความเปลี่ยนแปลงโดยที่ไม่รู้ตัว พอคิดว่าต้องทำ การที่คุณไม่กล้าว่ายน้ำอย่างนี้ก็คงเป็นเพราะคิดว่าเราจะว่ายน้ำไม่เป็น แต่ต้องว่ายน้ำฉิวให้ได้ แต่ก็ว่ายไม่ได้ และหากคุณถอดใจแล้วว่าไม่มีใจจะทำอะไรเลย ก็คงเป็นเพราะว่าเราว่ายน้ำไม่เป็น แต่ว่าแต่ไหนแต่ไรมามนุษย์นั้นก็ควรว่ายน้ำได้คล่องแคล่ว เราก็เลยต้องว่ายน้ำฉิวให้ได้ แต่อย่างเราน่ะทำเรื่องยากขนาดนั้นไม่ได้หรอก ซ้ำร้ายครับ คุณอาจจะคิดว่าทำก็ไม่ได้ เรานี่มันไม่เอาไหนซะเลย คุณรู้ตัวหรือเปล่าครับว่าคุณเองนั้นอยากทำหรือไม่อยากทำ ถ้าคุณยอมรับความต้องการของตัวเองได้ คงต้องเริ่มจากเราอยากหรือไม่อยากว่ายน้ำก่อนเป็นอันดับแรกครับ ถ้าคุณอยากว่ายน้ำคงจะอยากว่ายน้ำเป็น เลยอยากฝึกว่ายน้ำ แต่ถ้าคุณไม่อยากว่ายน้ำล่ะ ถ้าตอนนี้คุณยอมรับความต้องการของตัวเองที่ว่าไม่อยากว่ายน้ำได้ ก็คงจะยอมรับอย่างจริงใจ และตัดสินใจว่าถ้างั้นไม่ว่ายน้ำดีกว่า ถ้าไม่อยากว่ายน้ำแค่ให้ความสำคัญกับความรู้สึกไม่อยากว่ายน้ำก็พอสินะ แต่ตอนนี้ครับคุณคงยอมรับแบบนั้นอย่างจริงจังไม่ได้ใช่ไหมครับ มีคนจำนวนไม่น้อยครับรู้สึกผิดเมื่อพูดเช่นนั้นกับตัวเอง แต่ถ้าถามว่าถ้าพ้นจากสภาพที่เป็นอยู่ตอนนี้ได้ ถ้ารู้สึกดีขึ้นอยากจะทำอะไร และมีประโยคในอุดมคติผุดขึ้นมาในหัวคุณทันทีว่าจะมุ่งมั่นทำงานอย่างมีชีวิตชีวา จะสนุกสนานครื้นเครงกับเพื่อนๆ จะใช้ชีวิตอย่างมีความสุขกับคนที่เรารัก แสดงว่าคุณนั้นติดอยู่ในวังวนของสำนึกที่ว่าต้องทำซะแล้วครับ สุดท้ายแล้วครับโลกแบบนี้ครับก็เป็นเพียงโลกอุดมคติที่คุณวาดภาพขึ้นมาในหัว พอเอาโลกในอุดมคติมาใช้กับตัวเอง และปฏิเสธตัวเองด้วยความคิดทำนองว่า ต้องเป็นเราแบบในอุดมคติ ตราบใดที่ทำไม่ได้ เราก็ไม่เอาไหน ก็คงมีแต่ความรู้สึกทรมานใจ ไม่ว่าจะร้องไห้ หัวเราะ โกรธ ท้อแท้ สิ้นหวัง เป็นเรื่องธรรมดาครับ ถ้าเราเข้าใจและยอมรับ ก็จะใส่ใจอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองมากขึ้น และคงพูดได้เต็มปากว่า ถ้าดีขึ้นแล้ว อยากเป็นตัวเองที่คิดได้ว่าอยากทำในสิ่งที่อยากทำ อยากเป็นตัวเองที่ตัดสินใจได้ว่าจะไม่ทำในสิ่งที่ไม่อยากทำ ถ้าเป็นคนที่เอาตัวเองเป็นศูนย์กลางครับ คุณคงจะพูดแบบนั้นได้ คงตัดสินใจได้เหมือนใจคิด เมื่อใจอ่อนล้าและรู้สึกว่าอยากพักให้สบาย ก็ตัดสินใจว่างั้นก็พักผ่อนเถอะ โดยที่ไม่รู้สึกผิด ขอให้คุณเป็นคนนั้นยอมรับอารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้อย่างจริงใจเช่นนี้ครับ ความรู้สึกกลัวความเปลี่ยนแปลงจะค่อยๆลดลง พร้อมๆกับที่คุณนั้นยอมรับตัวเองมากขึ้น คุณจะเลือกอย่างไหนครับ ระหว่างมีชีวิตอยู่แบบต้องทำกับมีชีวิตอยู่แบบอยากทำยิ่งเป็นคนที่ไม่อยากทำอะไรเลยครับ อาจยิ่งมีเชื้อห้ามขี้เกียจก็ได้ ยกตัวอย่างเช่นคุณ A กับคุณ B ครับ คุณ A นั้นใช้ความคิดเป็นหลักในการทำสิ่งต่างๆ ส่วนคุณ B นั้นใช้ความรู้สึกเป็นหลักในการทำสิ่งต่างๆ ถ้าใช้ความคิดเป็นหลักก็จะจดจ่ออยู่กับอารมณ์ได้ยากขึ้นครับ ด้วยเหตุนี้ครับจึงหลงติดอยู่ในวังวนกับความคิดที่ว่าต้องทำห้ามทำได้ง่ายกว่าความต้องการที่ว่าเราอยากทำในขณะที่คุณ B นั้นจะจดจ่อ อยู่กับความต้องการของตัวเองที่ว่าเราอยากทำมากกว่าความคิดที่ว่าต้องทำห้ามทำเพราะใช้ความรู้สึกเป็นหลัก ยิ่งความแตกต่างที่ว่านี้ครับตรงข้ามกับชีวิตของเราเท่าไหร่ครับก็ยิ่งเป็นเรื่องใหญ่สำหรับเรา ทีนี้ครับเรามาดูความแตกต่างของสองคนนี้ในเรื่องการทำงานกันครับ คุณ A ครับทำงานโดยใช้ความคิดที่ว่าต้องทำห้ามอู้ห้ามขี้เกียจเป็นสำคัญ ในขณะที่คุณ B นั้นทำงานโดยใช้ความรู้สึกอยากทำไม่อยากทำเป็นสำคัญ ยังไงก็ตามครับพอพูดว่าให้ความสำคัญกับความรู้สึกแล้ว อาจมีคำถามขึ้นมาว่า ถ้าอย่างนั้นถ้าไม่อยากทำงาน ฉันจะทิ้งงานไปกลางคันแบบนั้นได้เหรอ อาจจะพูดได้ว่าคนที่คิดแบบนี้ครับติดอยู่ในวังวนความคิดอย่างแท้จริง เขานั้นสะกดความรู้สึกของตัวเองไว้ และไม่รับรู้ความรู้สึกของตัวเอง ดังเช่นในสถานการณ์ต่อไปนี้ครับ คุณ A นั้นกำลังทำงานอย่างเคร่งเครียดครับ แต่งานนั้นกลับไม่ค่อยคืบหน้าสักเท่าไหร่ ใครดูนั้นก็รู้ว่าคุณ A นั้นหงุดหงิดอยู่ แต่ถึงอย่างนั้นครับเขานั้นก็ติดอยู่ในวังวนของการต้องทำไม่คิดจะพักมือจากคอมพิวเตอร์เลย ตอนนี้ครับคุณ A คิดจนเหนื่อย ระหว่างที่มองจอคอมพิวเตอร์ก็เผลอสับประงกจนได้ ในตอนนั้นเองครับ เพื่อนร่วมงานนั้นก็เดินเข้ามาทักว่า เฮ้ย หลับอยู่เหรอ คุณเอนั้นรู้สึกเหมือนโดนเพื่อนร่วมงานตำหนิเรื่องสับประงกครับ จึงลนลานปฏิเสธว่า เฮ้ย เปล่านะไม่ใช่สักหน่อย แค่เหนื่อยน่ะ เลยเผลอหลับตาเฉยๆน่ะ สำหรับคุณเอที่คิดว่าต้องทำงาน การสับประงกนั้นจึงหมายถึงการขี้เกียจ การอู้งาน และเป็นสิ่งที่ต้องห้ามสำหรับเขาครับ แต่ในขณะที่คุณบีครับกำลังจดจ่ออยู่กับงาน และเริ่มรู้สึกว่าเริ่มเหนื่อย คุณบีนั้นก็จะยอมรับสภาพของตัวเองที่ว่าเริ่มเหนื่อยได้ คุณบีนั้นจึงหลับตาลงเพื่อพักสายตา ขณะเดียวกันครับ เพื่อนร่วมงานนั้นก็เดินเข้ามาถามว่า เฮ้ย แอบหลับอยู่เหรอ เสียงของเพื่อนร่วมงานของคุณบีครับเลยทำให้คุณบีนั้นรู้สึกตัวได้ว่า เขานั้นแอบเผลอหลับไปแป๊บหนึ่ง ตัวของคุณบีนั้นก็เลยตอบกลับไปว่า อ๋อ ก็เหมือนจะหลับไปแป๊บหนึ่งอะนะ แต่พอได้พักนิดนึงแล้วก็รู้สึกกระปรี้กระเปร่าขึ้นเลยล่ะ สำหรับคุณบีครับที่ให้ความสำคัญกับความรู้สึก พอเหนื่อยก็จะพูดได้ว่าพักหน่อยดีกว่าอย่างเป็นธรรมชาติมาก เพราะเขานั้นให้ความสำคัญกับความรู้สึกของตัวเอง ก็จึงสามารถหยุดพักได้ซะตั้งแต่เนิ่นๆ และยอมรับกับเพื่อนร่วมงานแต่โดยดีด้วยว่าเขานั้นเผลอหลับไป การใช้ความคิดที่ว่าต้องทำเป็นหลักแบบคุณ A นั้น กับการใช้ความรู้สึกว่าอยากทำไม่อยากทำเป็นหลักแบบคุณ B มีความแตกต่างกันเช่นนี้นี่เองครับ จากสายตาของคนภายนอกครับอาจมองว่าเป็นเรื่องที่น่าขบขัน แต่นี่คือสิ่งที่คุณทำอยู่จริงไม่ใช่เหรอครับ เพื่อที่จะไม่ต้องจมปลักอยู่อย่างนั้น ก่อนอื่นครับให้เราทิ้งความคิดที่ว่าห้ามขี้เกียจไปก่อน แล้วแทนที่คำว่าเกลียดค้าน ซึ่งอยู่ในใจด้วยคำว่าหยุดพัก เราเหนื่อยแล้วอยากหยุดพัก เพราะฉะนั้นพักก่อนเถอะ แค่อนุญาตให้ตัวเองทำแบบนี้ก็พอครับ จบตอนที่ 2